หายตัวไปของกลุ่มนักท่องเที่ยว แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ และบางที ข้อความจริงอาจน่ากลัวกว่าที่คิด หลังจากที่ญาติของนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง เข้าไปในโรงพยาบาลร้าง และพบข้อความลึกลับบนผนัง เขาตัดสินใจกลับออกมาเพื่อหาความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ตั้งแต่เขาเข้าไปในโรงพยาบาลนั้น ตัวเขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เขามักได้ยินเสียงกระซิบในหูตอนกลางคืน และบางครั้งก็เห็นเงาดำเดินตามเขามาทุกที่ เขาพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ และพบว่ามันมีประวัติที่น่าสะพรึงกลัวมากกว่าที่คิด โรงพยาบาลแห่งนี้ เคยเป็นสถานที่ทดลองทางการแพทย์ที่ผิดกฎหมาย มีการทดลองกับผู้ป่วยโดยไม่ได้รับความยินยอม และมีผู้ป่วยหลายคนที่เสียชีวิตอย่างลึกลับ หนึ่งในผู้ป่วยที่เสียชีวิต คือนายแดง ซึ่งเป็นคนไข้ที่ถูกส่งตัวมาจากที่อื่น